ลูกคนที่สองจบปตรี
ได้ไหมแคบไหมมุมกล้อง
คณิต บอกว่าพ่อ ผมอยากไปทำงานกับนาซา
ได้ครับได้ครับ
พ่อก็เลยบอกว่าลูก
เอาคณะกรรมการนักเรียนครับลงมาด้านล่างช่วยเก็บเก้าอี้ก่อน
ทำนาปังกับพ่อก่อนค่อยไป
งกหลายนะ
อ้าวม.3
เป็นครูอยู่ระยอง
เร็วๆครับ
ครูเอกอะไรคะ
สังคม
สังคม อันนี้ครูคณิต
แต่ละห้องฟังนะครับหลังถ่ายรูปเสร็จครูให้
คนที่สามจะเป็นครูอะไรคะ
ครูที่สามเขา
เวลา 5 นาที
ชอบตำรวจทหาร
ให้ไปเข้าห้องน้ำทำกิจธุระส่วนตัวแล้วรีบเข้ามาต่อในส่วนของพิธีขอขมาครูแล้วก็พิธีบายศรีสู่ขวัญหลังถ่ายรูปเสร็จทุกห้องนะครับการทำเวลาด้วย
แต่จะไปเรียนม.อุบล เรียน รัฐศาสตร์ กำลังผอยกำลังผอย
อายืนแถวลงแถวโค้งๆ ได้ไหมครูอาร์ตได้ไหมครับ ได้ไหมเห็นหมดไหม ครับตอนนี้เรียนเชิญท่านผู้บริการท่านรองครับแล้วก็คุณครูที่ปรึกษาครับผม